รู้หรือไม่ครับ ถ้าไม่มีโรคระบาด กรุงศรีอยุธยาก็อาจจะไม่ได้ก่อตั้งขึ้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThaiMyth วันนี้แอดมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นและชวนคิดสุดๆ มาฝากทุกคนอีกแล้ว คุณเคยได้ยินไหมครับว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่กรุงศรีอยุธยาเกือบไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเลย บอกไว้ก่อนไม่ใช่พม่าเป็นคนทำด้วยนะครับ แต่เพราะเจอกับโรคร้ายแรงที่ทำให้คนล้มตายจนแทบจะกลายเป็นเมืองร้าง ก่อนที่เราจะพาคุณย้อนเวลาไปในอดีต แอดอยากชวนให้คิดเล่นๆนะครับว่าโรคร้ายแรงที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นมันคือโรคอะไร และคุณคิดว่าเชื้อโรคนี้มันมาจากที่ไหน คำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดในทันที เอาเป็นว่าลองทายกันไว้ในใจ แล้วเดี๋ยวเรามาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันครับ สำหรับใครที่ติดตามช่อง ThaiMyth อยู่แล้ว คุณคงจำได้ว่าในคลิปก่อนๆ เราพูดถึงว่าถ้ากรุงเทพเจอภัยพิบัติใหญ่หลวง จนไม่สามารถอยู่ต่อได้ เราจะย้ายไปอยู่ที่ไหน หรือจะทำอย่างไรต่อไปดี แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศ พาคุณย้อนกลับไปดูอดีตแทน ว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเอง เราก็เคยเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกือบทำให้เมืองหลวงล่มสลาย แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการก่อกำเนิดเมืองใหม่ขึ้นมาอีกเช่นกัน และคนในยุคนั้นเขาแก้ปัญหากันอย่างไร นอกจากนี้แอดยังเตรียมเรื่องราวการระบาดของโรคร้ายแรงนี้ในอีกหลายพื้นที่ทั่วโลกมาฝากด้วย เพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมของผลกระทบในระดับโลก ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยว่าโรคนี้คือโรคอะไร และมันเกี่ยวพันกับประเทศไทยอย่างไรครับ เมื่อกาฬโรคเปลี่ยนโลก ความจริงที่น่าขนลุกในประวัติศาสตร์ หลังจากที่เราได้พูดถึงความสงบสุข และความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยากันไปแล้ว คราวนี้แอดขอเปลี่ยนบรรยากาศ พาไปดูกันว่าโลกของเราต้องเผชิญกับโรคระบาดที่หนักหนาขนาดไหนในประวัติศาสตร์ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงกาฬโรค หรือที่บางคนเรียกว่าความตายสีดำหรือ Black Death ฟังแค่ชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ แต่ขอบอกเลยว่าเรื่องจริงน่ากลัวกว่านั้นเยอะ เพราะโรคนี้มันไม่ได้แค่ทำให้คนตาย แต่มันเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ครั้งแรกที่กาฬโรคแผลงฤทธิ์แบบจริงจัง ต้องย้อนกลับไปที่กาฬโรคแห่งจัสติเนียน ช่วงปีคริสต์ศักราช ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตอนนั้นไบแซนไทยหรือจักรวรรดิโรมันตะวันออกกำลังรุ่งเรืองสุดๆ ใครเป็นผู้นำในยุคนั้น ก็จักรพรรดิจัสติเนียนที่หนึ่งไงล่ะครับ คนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นถึงมหาบุรุษที่มุ่งมั่นจะฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของโรมัน ทั้งปฏิรูปกฎหมาย สร้างอาณาจักรขยายออกไปทุกทิศทาง เรียกได้ว่าถ้าท่านมีโซเชียลในยุคนั้น คงเป็นคนดังระดับตัวท็อปแน่นอน โรคนี้เริ่มต้นที่ไหน เชื่อกันว่าจุดเริ่มต้นมาจากบริเวณเอเชียกลาง เชื้อกาฬโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย เยอร์ซิเนียเพทิส อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ถูกพาหะอย่างหมัด หนูนำเข้าสู่กรุงคอนสแตนติโนเปิลผ่านเส้นทางการค้า โดยเฉพาะเรือที่ขนธัญพืชจากอียิปต์ เมืองหลวงที่เคยเปรียบได้กับนิวยอร์กของยุคนั้น กลายเป็นพื้นที่วิกฤต ผู้คนล้มตายวันละเป็นหมื่น จนเศรษฐกิจพัง กองทัพอ่อนแอ และความฝันของจักรพรรดิก็ต้องพังตามไปด้วย แล้วมันจบลงยังไง กาฬโรคครั้งนี้ไม่ได้หายไปทันที แต่ค่อยๆ ลดความรุนแรงลงตามธรรมชาติ เมื่อมีคนเสียชีวิตจนประชากรลดลง ทำให้การแพร่ระบาดช้าลง บทสรุปของการระบาดครั้งนี้ คือจักรวรรดิไบแซนไทน์อ่อนแอลงอย่างมาก และไม่สามารถกลับมามีความยิ่งใหญ่ได้อีกเลย มาต่อกันที่กาฬมรณะหรือ Black Death ในศตวรรษที่ สิบสี่ คราวนี้มันมาแรงกว่าครั้งแรก เริ่มต้นจากเอเชียกลาง ก่อนจะเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมและเรือสินค้า หมัดหนูที่ติดเชื้อจากหนูเป็นตัวการหลัก พอเรือไปถึงท่าไหนก็ปล่อยเชื้อกระจายไปทั่ว แม้แต่ในยุโรปที่มีเมืองใหญ่และประชากรหนาแน่น โรคนี้ก็แพร่กระจายเหมือนไฟลามทุ่ง เมืองใหญ่หลายแห่งในยุโรปกลายเป็นเหมือนเมืองผี เพราะประชากรหายไปเกินครึ่ง ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่ชีวิตคน แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม คนยุคนั้นยังไม่เข้าใจว่ากาฬโรคเกิดจากอะไร หลายคนเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้า หมอในยุคนั้นใช้วิธีรักษาที่ตอนนี้เราฟังแล้วคงรู้สึกแปลก เช่น ใช้สมุนไพรเผาเพื่อไล่อากาศเสีย หรือใส่หน้ากากรูปนกที่เราคุ้นตากันจากภาพในหนังสือประวัติศาสตร์ พูดถึงหน้ากากรูปนก แอดขอขยายความหน่อยนะครับ หน้ากากนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดที่เรียกว่า Plague Doctor Costume ซึ่งหมอที่รักษาผู้ป่วยกาฬโรคในยุโรปศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ใช้กัน หน้ากากนี้ออกแบบมาให้มีส่วนจะงอยยื่นยาวคล้ายจะงอยปากนก ภายในจะงอยนี้จะใส่สมุนไพรและเครื่องหอม เช่น ลาเวนเดอร์ โรสแมรี่ หรืออบเชย เพื่อช่วยป้องกันอากาศเสีย หรือมิสมา ซึ่งคนในยุคนั้นเชื่อว่าเป็นสาเหตุของโรค การออกแบบนี้ไม่ได้ช่วยป้องกันเชื้อโรคอย่างที่เราเข้าใจกันในปัจจุบัน แต่ช่วยปิดกั้นกลิ่นเหม็นจากผู้ป่วยและสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัย หมอที่ใส่ชุดนี้จึงมีลักษณะเหมือนตัวละครลึกลับในสายตาของคนยุคนั้น และบางครั้งถูกมองว่ามีพลังพิเศษด้วย อย่างไรก็ตาม หน้ากากรูปนกกลายเป็นสัญลักษณ์ของกาฬโรคในยุคกลางไปโดยปริยาย ถึงแม้จะไม่ได้มีประสิทธิภาพทางการแพทย์อย่างแท้จริง แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในยุคนั้น ที่จะต่อสู้กับภัยที่มองไม่เห็นด้วยวิธีที่พวกเขาเข้าใจ การมรณะจบลงเมื่อไหร่ การลดลงของประชากรที่รุนแรงทำให้การแพร่เชื้อช้าลงไปเอง และการปิดเมืองหรือกักตัวเริ่มถูกนำมาใช้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ โรคนี้เปลี่ยนแปลงยุโรปไปตลอดกาล ระบบศักดินาอ่อนแอลง เพราะขาดแรงงาน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่ สุดท้ายคือการระบาดในศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ คราวนี้เริ่มต้นที่มณฑลยูนนานประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เชื้อโรคแพร่กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆ ผ่านเส้นทางการค้า โดยเฉพาะการค้าฝิ่นและการเดินเรือในทะเลจีนใต้ เมืองท่าต่างๆ เช่นฮ่องกง สิงคโปร์ และบอมเบย์ มุมไบในปัจจุบัน กลายเป็นจุดแพร่ระบาดสำคัญวิธีการแพร่เชื้อยังคงเหมือนเดิมครับ เจ้าหมัดหนูที่เกาะติดไปกับเรือสินค้ากระจายเชื้อไปยังเมืองที่เรือเทียบท่า โรคนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในเมืองท่า แต่ยังลุกลามเข้าสู่พื้นที่ชนบทผ่านการขนส่งสินค้า และการเคลื่อนย้ายคนงาน การระบาดครั้งนี้กินเวลานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่แตกต่างจากครั้งก่อนคือ มนุษย์เริ่มเข้าใจต้นเหตุของโรคนี้มากขึ้น ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แพทย์ชาวฝรั่งเศส อเล็กซองแยแซง เป็นผู้ค้นพบเชื้อแบคทีเรีย เยอร์ซิเนีย เพสทิส และยืนยันว่าหมัดหนูคือพาหะหลักของโรค การค้นพบนี้นำไปสู่การพัฒนามาตรการป้องกัน เช่น การกำจัดหนู การกักตัวผู้ป่วย และการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่เสี่ยง การพัฒนายาปฏิชีวนะในศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่าง สเตรปโตไมซิน ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากกาฬโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตำนานที่น่าสนใจคือ การจัดตั้งด่านตรวจโรคในเมืองท่าอย่างฮ่องกงและสิงคโปร์ มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการระบาด ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบบควบคุมโรคระหว่างประเทศในยุคใหม่ในที่สุด การระบาดในศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ก็จบลงด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์และการสาธารณสุข บทสรุปคือ โลกได้เรียนรู้วิธีรับมือกับโรคระบาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาล เมื่อกาฬโรคเปลี่ยนชะตากรุงศรีอยุธยาและสยาม แอดขอพาย้อนกลับไปช่วงก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยากันครับ ลองนึกภาพนะ ถ้าสมัยนั้นเรามีเรือสำเภาที่เหมือนอเมซอนไพรของยุคโบราณ ขนทั้งสินค้า เครื่องเทศ และหมัดหนูใช่ครับ หมัดหนูที่เป็นพาหะของกาฬโรค นี่คือช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับการมรณะ หรือ Black Death ในศตวรรษที่ สิบสี่ การระบาดรอบที่สอง ที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แหละครับ ซึ่งมันรุนแรงขนาดที่คนในยุโรปครึ่งหนึ่งหายไปจากแผนที่โลก แล้วความหายนะนั้นก็ไม่ได้หยุดแค่ยุโรป มันซัดมาถึงอุษาคเนย์และสยามของเราก็โดนลูกหลงไปเต็มๆ ชุมชนรอบแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนั้นเหมือนแหล่งช้อปปิ้งยักษ์ใหญ่ที่ใครๆ ก็ต้องมาแวะ บริเวณวัดพนัญเชิงและวัดใหญ่ชัยมงคล ก็คล้ายกับห้างดังในยุคนี้ แต่กลับกลายเป็นศูนย์กลางการระบาด ผู้คนล้มป่วยล้มตายกันจนนับไม่ถ้วน บางหมู่บ้านถึงกับร้าง สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอด พระองค์ย้ายราชสำนักไปตั้งที่เวียงเหล็ก ใกล้วัดพุทธไทยสวรรค์ ซึ่งเป็นเหมือนแผนปีของสมัยนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงโรคร้าย ในยุคที่การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน คนยุคนั้นเชื่อว่าโรคระบาดเกิดจากอาถรรพ์หรือการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นการรักษาและป้องกันจึงอิงกับความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์เป็นหลัก หนึ่งในวิธีการที่ชาวบ้านนิยมทำคือการจุดธูปเทียนเพื่อบูชาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ปกป้องพวกเขาจากโรคร้าย นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมการแห่น้ำมนต์หรือโปรยข้าวสารเสกตามหมู่บ้านเพื่อล้างอาถรรพ์สำหรับการรักษา ชาวบ้านมักใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งเชื่อว่าช่วยลดไข้และต้านทานโรคได้ แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น แต่การใช้สมุนไพรบางชนิดอาจช่วยบรรเทาอาการได้บ้าง การกักตัวผู้ป่วยในกระท่อม หรือพื้นที่แยกจากชุมชนก็เริ่มปรากฏให้เห็น แม้จะไม่ได้มาจากความเข้าใจเรื่องการแพร่เชื้อ แต่เป็นเพราะความกลัวโรคที่ทำให้คนรอบตัวพยายามรักษาระยะห่างโดยอัตโนมัติ พอโรคเริ่มสงบ ชาวบ้านที่เหลือก็กลับมาฟื้นฟูพื้นที่ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงตัดสินพระทัยย้ายกลับมายังพื้นที่เดิม พร้อมกับตั้งชื่อเมืองว่ากรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช หน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ แอดเชื่อว่านี้อาจจะเป็นการแก้เคล็ดจากวิกฤตใหญ่ของโรคระบาด เป็นเหมือนคำประกาศว่าเราจะลุกขึ้นใหม่ และไม่มีอะไรทำลายเราได้อีก ข้ามเวลามาอีกหลายร้อยปี ในยุคของรัชกาลที่ ห้า สยามต้องเจอกับกาฬโรคอีกครั้ง รอบนี้คือการระบาดครั้งที่ สาม ของโลกในศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เริ่มจากมณฑลยูนนานในจีน และแพร่ไปทั่วโลกผ่านเมืองท่าใหญ่ อย่างฮ่องกง สิงคโปร์ และอินเดีย แต่โชคดีครับ คราวนี้เราไม่ได้ยืนมือเปล่าเผชิญโรคร้าย เพราะเรามีเกาะไผ่เป็นด่านหน้า เกาะไผ่ที่อยู่ห่างจากพัทยา เก้า กิโลเมตร ถูกเปลี่ยนเป็นด่านตรวจโรค เรือลำไหนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงต้องจอด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพลูกเรือ ทำความสะอาด และพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างเข้มงวด งานนี้มีหมอฮันส์อะดัมสัน หรือพระบำบัดสรรพโรค เป็นผู้นำทัพ หมอฮันไม่ใช่แค่หมอธรรมดานะครับ แต่เขาเป็นแพทย์ลูกครึ่งเดนมาร์กมอญที่จบจากมหาวิทยาลัยเจฟเฟอร์สันในสหรัฐ ถือว่าเป็นหมอรุ่นบุกเบิกที่นำความรู้สมัยใหม่เข้ามาใช้ในไทย สำหรับผลกระทบของการระบาดครั้งนี้ แม้จะไม่มีการบันทึกตัวเลขผู้เสียชีวิตในสยามอย่างชัดเจน แต่ก็ส่งผลให้รัฐบาลในยุคนั้นต้องเร่งออกมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเข้มงวด เช่น การกำหนดระยะเวลากักตัวเรือจากฮ่องกงถึง เก้า วัน รวมถึงการตรวจสุขภาพ และทำความสะอาดเรืออย่างละเอียด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเข้าสู่กรุงเทพ มาตรการเหล่านี้ช่วยลดความสูญเสียลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับการระบาดในพื้นที่อื่น ๆ ของโลก หมอฮันไม่ได้มองแค่ปัจจุบัน แต่เขามองการไกล เขาสั่งให้กำจัดหนูบนเรือ พ่นยาฆ่าเชื้อ และตรวจสุขภาพลูกเรือแบบละเอียดทุกคน เหมือนตรวจเข้าประเทศยุคนี้ยังไงอย่างนั้น จนทำให้เกาะไผ่กลายเป็นตัวอย่างของด่านควบคุมโรคระบาดที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาค หลังจากสถานการณ์เริ่มสงบ ด่านตรวจโรคถูกย้ายไปเกาะพระในสัตหีบเพื่อความสะดวก แต่เกาะไผ่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการจัดการโรคระบาดที่สำเร็จ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแสดงถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถของสยามในการปกป้องประชาชนและแผ่นดิน บทเรียนจากอดีตเหล่านี้บอกเราว่า ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายหรืออุปสรรคใด ๆ ถ้าเรามีความรู้มีแผน และลงมือทำอย่างถูกต้อง เราก็จะผ่านมันไปได้ แอดเชื่อว่านี่คือพลังของการเรียนรู้จากอดีตจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ แอดก็ต้องขอสรุปปริศนาที่ตั้งไว้ตอนต้นกันสักที โรคที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเกือบร้าง และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการย้ายราชสำนักนั้น ก็คือกาฬโรค ครับ โรคนี้ไม่ได้แค่ล้มผู้คน แต่มันเปลี่ยนโฉมประวัติศาสตร์ของสยามไปตลอดกาล ต้นตอของโรคมาจากการค้าขายกับจีนผ่านเรือสำเภา ซึ่งพาเอาหมัดหนูที่ติดเชื้อมาเผยแพร่ในภูมิภาคของเรา ลองคิดดูนะครับ เมืองการค้าใหญ่ ๆ อย่างกรุงศรีอยุธยาในอดีต ก็ไม่ต่างจากเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ ในปัจจุบัน ความคึกคักของการค้าขายและการเคลื่อนย้ายผู้คนที่รวดเร็ว ย่อมมาพร้อมความเสี่ยงของโรคระบาดในยุคอดีต กาฬโรคคือศัตรูตัวฉกาจ แต่ในยุคนี้เราก็ยังเผชิญกับโรคร้ายใหม่ๆ ที่มากับการเดินทางและการเชื่อมโยงโลกที่รวดเร็ว ถ้าเรามองกรุงศรีอยุธยาในอดีตเป็นบทเรียน มันสะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะก้าวหน้าขนาดไหน เมืองใหญ่ก็ยังมีความเปราะบางในแง่ของการป้องกันโรคระบาด สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว และเตรียมรับมือกับวิกฤตใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้น แอดอยากชวนทุกคนคิดเล่นๆว่าถ้ากรุงเทพในวันนี้เจอกับโรคระบาดใหญ่แบบกาฬโรคอีกครั้ง เราจะมีแผน บี แบบเวียงเหล็กของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองหรือเปล่า แล้วถ้าต้องย้ายเมืองหลวง เราควรย้ายไปที่ไหน แอดอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมติดตามช่อง ThaiMyth เพื่อเรื่องราวประวัติศาสตร์ และบทเรียนจากอดีตที่จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับอนาคตด้วยครับ